ไก่
ถึกถึกเซย
ถือบ่
เอา
ถือติ
เออ
คือเบื่อแล้ว
ตาม
โอ้บ่อยากพาก
สุด สุดสาย
ปีนทองไม่แว่งเลยวะ
สุดสายพอดีเลยไง
โอ้พอดีเท่าไปหนึ่งแล้วโอเคครับถือกว่าทัน ครับสวัสดีครับ ผมเป็นพี่น้องทุกท่านครับอยู่กับพรานอีสานเลยครับวันนี้ ยิงปลาแม่น้ำครับ ส่งน้ำลงพอดีครับ ก็จะเสด็จหน่อยในไลน์ครับกลับมาหลุนโตใส่กันเลยครับผม วันนี้ ยิ่งช่องน้ำลงนะครับ ช่วงแม่น้ำมันลงพอดี จะลงจะขึ้นครับมันหมุนไปหมุนมานี่นะ โอเคครับเสด็จในไลน์ก็ติดตามชมเลยครับผม โอเคนะครับเนาะ ลุยกันเลยครับ นี่นี่
คอ
จูถึงเอาไหมบ่แบ่งเอาขึ้นบ่ได้ดิเห็นปักเนาะ
โอ้ย
โอเค นี่ครับ เนี่ยปลาคอปลากายิงครับติดยานติดเงาไหม นี่เฮาสิถาปะนี่ครับ เขาก็ยิงอยู่ห่างเฮือนเฮาอยู่แล้วครับ
น้ำขุ่นเลยเด้
น้ำคือคุณเป็ดเด่นน้ำเลยป่ะ
อืม
นี่ครับพี่น้อง นี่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 อยู่ปลายมือผมเลย นี่มาทางนี้ดึกเลย ผืนงามแล้วผืนงามแล้ว เต็มหนา
โอ้ยหมดถือ
ฮะ
หมดถือ
มาถือซ้ำครับ
ลูกดอกไปตรงอยู่หมดถือ
โอ้ขุดปลาโอ้ปลาหลายนึง โอ้ปลาลอยเต็มอยู่ ถืออยู่บ่ถืออยู่นัง
ถืออยู่ถืออยู่ถืออยู่
ถืออยู่บ่ ถือถือถือพี่น้องถือถือ
ถืออยู่ถือ เดี๋ยวมันถือ
โอ้ถืออยู่ถืออยู่ฟุกซ้ำ
ปวดปะนิ่นมาแล้ว
โอ้เย็นเย็นมันตื่น ได้แนวกินแล้วครับมื้อแลงแกงปลา
อ๋อจ้าไปขอจีลงไปดิ
แกงเขายิงหุ่มแล้ว
เด็กเบิดเด็กเบิด
โอเคครับพ่อสิได้เหี่ยวครับมื้อนี้ว่าสิใส่นกก็บ่ได้กินครับยิงปลาดีกว่า ตื่นออก ตื่นออก <laughs> มันเข้าไปได้เหอะเลยเลยแม่ง ปลานิลเสยเลยแบ่ง เนี่ยปลดประคองครับ ปลาขืนยำแรง ตัวแรกตัวแรกของเย็นนี้นะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสามนะครับผม โอเค สวยงามสวยงามเฮ้า นี่ยิ่งอยู่ข้างเท่านี้เลยครับหมดบอกเล่นนะครับ ข้างขั้วครับ โอเค นี่ เดี๋ยววิธีปลดก็
เกือบบ่ถือ
ว้าว นี่ครับผมตัวแรก โอเคแล้วเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ ข้างแม่น้ำเลยโอเคครับ กับประเทศไทยช็อตยิงนะครับแต่ว่าได้อยู่ถือแล้วว่าซั่น โอเค สวยงามบ่
สี่ห้าตัว
สวยงามบ่ สวยงามอยู่ดิ โอ้ คักคักคัก สวยงามงามฮะ
เออผมยิงตัวนั้น
ใส่
ออกปากว่าถึงเว้ย ออกเลยบ่เนาะ
เดี๋ยวปลดครับสวยงาม โอ้ได้บ่โอ้ได้ก็ตัดเด้อ ตัวนี้แล้วทาปลดมาครับสองตัวกับปลาคอนะครับนี่ปลานิล
นี่รออยู่
ข้อมือครับ โอเคครับผม
เพิ่น
ถือว่า
เออบ่ได้ว่าคอตัวนั้นพุ่นอยู่ไกลอยู่พุ่น
ถือครับว่าซั่น
หางเดียวกู
โอ้ย
เราถือกูถือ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 คุณครับเห็นไกลๆ
ดูเฮียนะตื่นมาเดียว ไปมาเดียว โอ้ยทำมันอยู่เยอะ
บ่บ่
อย่าไปไง
โอ้เดี๋ยวมาโหลด นี่มาแล้วมาแล้วครับพี่น้อง โอเค
ติดไหม
เนี่ยไงเนี่ย้
โอ ปาดโอ เคโอเค
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
ไปเบิดเดี๋ยวลงเบิด
ย้อนมาเนี่ยย้อนมาเนี่ย
เนาะไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยกระป๋อมเนี่ยเดี๋ยวไปหามึง นี่ครับขออนุญาตปลดปลาครับผม นี่ครับเดี๋ยวปลาเผาแล้วครับนี่ นี่ โอ้นี่ครับผม โอเคครับ ใหญ่เติบไปเลยครับ ฝ่ามือโอเคครับ ตัวต่อไปนะครับ ตอนยิงปลาครับ ตอนน้ำลงพอดีครับ จะเป็นคลองนะครับ เป็นคลองกันไปพูด เขามาดักยิงอยู่ต้นน้ำพอดีครับ นี่เขาจะยิงช่วงนี้ นี่นะครับช่วงนี้นะ ต้นไม้กันพอดี นี่ตอนนี้ก็สามตัวแล้ว นี่เตียนเอาอีแหละ โอเคครับ นี่ โคตรใหญ่ครับ
ฟ้า
นี่จ้ะ ดำปืด ปลาแม่น้ำครับ
ผมว่าจะสามสี่ตัว แพร่เลยมาเป็นแพร่เลยป่ะ
ตั้งใจ
เดี๋ยวก็ลุ้นตัวต่อไปครับเอาพอได้กิน
โอ้ต่อแถวมาเป็นสิบป่ะ เรียงแถวมาจากครับเขาแถว
ส่งต้นน้ำ เห็นบ่
เดี่ยวเลย
โอ้ภาพนี่สุดยอดเลยลอยงามขา
มาเขา
ใช่กูเห็นน้ำเขาจะเคลียร์แท้ ตาปดแต่ปลาแท้
เป็นแค่นี้บ่
เดี๋ยวมันก็ลงมาน้ำลงพอดี
นี่ เลี้ยวออมอยู่หันยังวันบ่มาว่า
นี่นะครับเขาก็ยิ่งอยู่ช่วงเนี้ย
ตื่นไว้แล้วอยู่ตุ่นว่าพี่น้อง
โอเคกินเนื้ออยู่นี่ครับ โคตรใหญ่ตัวนี้งามเลย ยิงปลาแม่น้ำนะครับ นี่อ่ะ
เดี๋ยวเข้ามา
อ๋อไม่แล้วครับผมอ๋อพี่น้อง จับตาบางทีครับจับตาบางที เออเรียบร้อยครับไงทนทวนสุดยอดครับพี่น้องลุยต่อไปครับ
ดีมันขึ้นมาได้ปะ
อืม
ปลาเขาเลยครับพี่น้อง
ว่าเขา เขายำแดงโอเคเอาไม่แล้วครับพี่น้องอ่ารุ่นช่วยกันครับผมโอเคจับตาบางทีดีนะครับเนาะ โอเค หมอบแล้วครับหมอบแล้วหมอบแล้วหมอบแล้ว เออ เออ บ่แปลกใจเลยครับยังปลาบ่ตื่นเนาะ โอเคครับได้รุ่นตัวต่อไปเลย คันใดอีกตัวหนึ่งเขาก็สิไปคั่วนะครับ หนึ่งมื้อแรกครับหนึ่งกิน เอ้ย โอเคครับผม รุ่นตัวต่อไป
ไปเจอประเดี๋ยว
นี่ส่วนนี้ก็งามครับน้ำมาลงเหยื่ออยู่
เรือมาไปก็เลย
ตื่นเรือ
ปลาดี
ไปเบิดครับเรือมาหันบาทเดียว แต่โขบเรือ
ตื่นเรือไปวะ เห็นครับ
เออพอดี
น้ำขึ้นเอ๊ะ
ขึ้นเรือ ว่าเป็นน้ำลงเขายิงตอนน้ำขึ้นทีนี้
น้ำตั้งขึ้น
โอเคครับ คลิปนี้ก็สิยาวๆแน่นะครับ เกือบยี่สิบพุ่นละ
จะคือตัวประกอบนะนี่ไม่ทาเรือแล้ว
ใช่
กูเรือตัวประกอบฟัง
มีที่มึงเห็นสิ เดี๋ยวยิงอีนี่จักตัวหนึ่งแบ่ง ไปคั่วปลาแล้ว
มาบ้าแล้วเสร็จแล้วด้วย
ยังบ่เห็นไปมันเลย
อาบเลิก
มันก็ต้องมาแล้ว เออนี่ครับวิธีขึ้นตีนหยุมเขาต้องเอาตีนหยุมไว้นะ หยุมตีนไว้นะแม่นบ่
ยุ่งไปน้ำเนียนสิลือกันลือ
Nope. งึดครับสู้นี่บ่ใส่แว่นตากันแนมเห็นปลา
นี่
แปลกอีหลี เห็นแล้วบ่
เนี่ยอยู่หรอกูไกลอยู่
ไก่คือตรงนี้
ดูใกล้ บรรยากาศ สวยงามอีหลี
ดีลอยอยู่ข้าง ข้างข้างก็พักบุ้ง
ฟาดปลาแดกนะพี่เนี่ย ไก่นี่ถือ
เบิ่ง
ปืนเราดีเด้
เดี๋ยวนะ
เอ้า
หนึ่งเกลือเลยดอกหอดพอ
โอ้ไก่เลย
ถึกถึกเซย
ถือกบ่
เอ้า
ถือกติ
เออ
คือเบื่อเนาะ
ตาม
โอ้บ่อยากพาก
สุด สุดสาย
ปีนทองไม่แว่งเลยวะ
สุดสายพอดีเลยไง
โอ้พอดีเท่าไปหนึ่งแล้วโอเคครับถือกว่าซั่น อู้นะครับ
โอ้ยถืออยู่บุญ
ผุนยิงอยู่หม่องพุ่นละหม่องปลายเขียวๆเห็นบ่
เมียนนั่น
หม่องปลาเขียวๆพุ่น
โอ้สุดสายพอดีเว้ย
ยี่กับทรงนี่ล่ะ ว่าหั่นนี่ ผมอยู่ข้างล่างแล้วบ่ได้ถ่าย นี่มาแล้ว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 
เดี๋ยวย่างอยู่ในไปได้หรอ ดูดิเหลือจุ่มนึงคือเก่าอยู่หัน เหลือจุ่มคือเก่าอยู่
หลุดเด้
ลุกเรือ
รู้ว่าติดกอผักบุ้งจ้ะ
ติดเลย โอ้มาแล้วมาแล้ว
โอ้เรื่องเรือคือเก่าเลยหัว
มานี่
ทุบครับพี่น้อง
<laughs> ถือเสือให้บ่ซั่น
ติดจ้ะ
มีอ่อนใหญ่เอ้ย
อืม เดิน
ขาดไปหมดก่อน
เดินลงไปเดินลงไป
ติดจ้ะ
เออคอตากู
ลูกดอกมันติด
โอ้ ดึงอันตึงๆดูแบง อึ๊บ ตัวหน่อยเยอะ
ตัวน้อย ตัวใหญ่มาอยู่ นี่ตัวใหญ่อยู่นี้ อยู่หมองนี้
มาอีกแล้วครับตัวหนึ่ง
มามาเฮ็ดอย่างตัวใหญ่นั่น
นี่ โอเคครับเราปลดปลาครับ โอเคครับสี่ตัวแล้วมันได้กินแนวอีเรื่องนะครับ อึ๊บ บ่เหี่ยวนะครับ
ตัวนี้ใหญ่
โอเค โอเคครับดุนตัวต่อไปเลย อีกตัวแล้วครับ
ถือบัวครับ
แหกมันแหกมัน
ตาเลยครับ
แหกมันแหกมันแบบนี้
เออพ่อแล้วเกลือเพื่อ
ไปไปหนึ่งห้อง ไปคั่ว วิธีปลดกระแท่งสวนครับ มาทาน
เลยนกอีกความมาจากนี้
อืม นกก็อีกคลิปหนึ่งครับติดตามชมได้ ผมใส่ ผมใส่บ่วงสามหลังครับ มันเป็นเหี่ยวครับเขาเอิ้นเหี่ยวว่าซั่นแม่นบ่ ว่าแตัวเอิ้นหยังเอิ้นเหี่ยวบ่ บ่วง บ่เคยก็ว่าเหี่ยว ฟังแต่ชื่อก็บ่เป็นตาได้นกครับ บ่รู้กันก็อยู่ในสวนนี่ครับหากินหาอยากอยู่ในสวนเพิ่นนี่แหละ
คืออยู่ใครกว่าบ่ไปเรียนเอาคืน
หืม
ใครกว่าบ่ไปเรียนเอาคืน
พูน อยู่คอกเป็ดเฮ้ย สวบเป็ดหน่อยอยู่ โอเค ก็พอแล้วครับตอนนี้ก็ได้พอกินแรงแล้วครับ พูนเขาเงียก็มาพร้อมหาเว้ย
กออยู่แล้วแม่งยิงจะหัวมันโคตรยาก ไป
นี่ โอเค
ไป
โอ้ยมันก็อยากแห้งเนาะ เฮ้ย นี่โอ้ ไปครับไปคั่วกันครับผม อ่าโอเคครับผม สำหรับ อี พี นี้ครับก็ ไปคั่วเรียบร้อย นี่ ปลานิลครับ ก็จะเอาไปหนึ่งครับอันนี้ โอเคครับครับพ่อได้กินครับทำแล้ว ผมจะแค่เอาหรอบ่ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ครับเป็นกำลังใจกันครับผม โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายบายครับผม จับตาบางทีครับจับตาบางที เรียบร้อยครับไงทวนๆสุดยอดครับพี่น้อง หมอบแล้วครับหมอบแล้วหมอบแล้วหมอบแล้ว